สวัสดีครับพี่น้อง ตอน 2 ครับ ตอน 2 มื้อนี้ก็ลงมาไฮ่มานาครับ มาเรื่องมาเอาบักกล้วยไปให้ปลาครับพี่น้อง <laughs> เบิดแล้วพี่น้อง บักกล้วยก็ได้ เบิดแล้วครับ มันเหี่ยวแหมพี่น้อง มันบ่มีน้ำหดมัน เด้อ ท่งไฮ่ท่งนาก็ได้พี่น้อง กับท่งไฮ่ท่งนายามแล้งก็เป็นบรรยากาศจังซี่ล่ะครับ กล้วยอ้อยปลูกไว้นำตาฝั่งห้วยก็เริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาแล้วครับ ฝนบ่ตกนี่ครับ โอ้ ได้บรรยากาศยามแล้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ห้วยฮ่อง หนองซงหนองสา แห้งเบิดครับ นี่บักฮุ่งบ่มีน้ำหดมันครับ มันก็หน่วยน้อยๆ จังซี่แหละครับพี่น้อง ครับ มาเล่นห้วยเล่นฮ่องเด้อพี่น้องเพิ่นครับ ดอกจานแดงเต็มต้น ดอกจานบานยามละแลง แก้มสาวแดงๆ เบ่งบานอยู่ไสนี่ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดอกจานครับ เครือกล้วยครับ มันบ่มีน้ำหดมันครับ มันก็อยากลีบแน่นี่ครับ โอ้ ห้วยฮ่องน้ำก็แห้งเบิดแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ ครับ ดอกจานครับ ดอกจาน ดอกไม้ในตำนานครับ เดี๋ยวอยู่ต้นเดียว สมัยเป็นเด็กน้อยก็ขึ้นเล่นอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวนี้มันก็ ครับ โดนเต็มพื้นครับ โอ้ย ต้นกล้วยต้นหยังก็เครือมันลีบมันหยังเบิดแล้วแหละพี่น้องครับ โอ้ย ครับ ต้นกล้วย โอ้ ลงมาเล่นท่งไฮ่ท่งนา ผักกะเพรานี่ครับ ปลูกไว้ตามตั้งแต่หน้าฝนแล้วครับ นี่ยังเหลือ หลงเหลืออยู่ป่ากล้วยนี่ครับ มีกล้วยเอาปีกล้วยไปนึ่งใส่ปลาพี่น้องนี่ครับ กล้วยก็บ่สมบูรณ์ปานใด บ่มีน้ำหดมันครับ ทั้งพุ่นก็เป็นป่าไผ่เด้อพี่น้อง เป็นป่าไผ่ พ่อใหญ่เพิ่นปลูกไว้สมัยแต่กี้ก็ 100 กว่าต้นครับ อึดไผ่กินหรอกครับ หน่อมงหน่อไม้ก็เบิดยามแล้งนี่ครับ อุดมสมบูรณ์อยู่ โอ้ย ลงมาไฮ่มานานี่ครับ โอ้ย เดี๋ยวแต่ไปรถก็เอาต้นบักฮุ่งก็ได้ นี่ครับ ไถไว้ ไถกลบ ต่อเฟืองต่อฟางไว้เด้อพี่น้อง ว่าสิมาเฮ็ดห้องน้ำห้องในนี่ครับ ปีกล้วยครับ ว่าสิเอาปีกล้วยไปนึ่งใส่ปลาพี่น้องเอ้ย นี่เคี้ยวกล้วยครับ โอ้ นี่แหละครับ เถียงนา เอ้ย หนุ่มคนจนนี่แหละครับ เถียงนากับเถียงนาห่างๆ สิเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ได้ลงมาไฮ่มานาโดนครับ กอไผ่ นำไฮ่นำนา โอ้ น้ำดงน้ำดอน โอ้ ย่างมาไฮ่มานาก็มีความสุขครับ ลงมาไฮ่มานาครับ ลงมาเห็นไฮ่เห็นนาแล้วก็มีความสุขครับ อยู่นำท่งนำท่า ลมเย็นวือๆ ครับ ไถกลบต่อฟาง ต่อฟางข้าวครับ ไถกลบไว้นะครับ ให้มันเป็นปุ๋ยครับ เป็นฝุ่นเป็นหยังใส่ไฮ่ใส่นานี่แหละครับ กอไผ่ครับ 100 กว่ากอเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นปลูกไว้ มรดกตกทอดครับ ก็อนุรักษ์รักษาไว้ครับ ไว้ถ้าเอาลำมัน ไว้ถ้าเฮ็ดห้องหัว เฮ็ดสาน เฮ็ดติบ เฮ็ดตอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ บรรยากาศ ถ่ายเบิ่งให้ชมกันนี่ครับ ให้ดูกันยาวๆ วันนี้นี่ครับ โอ่งน้ำ โอ่งน้ำเก่าลงมาครับ ว่าสิมาเฮ็ดนอนเว็นนอนหยังอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนี่ยครับ จั่งสิมีทุนมีฮอนกะสิ <coughs> เฮ็ดเป็นเฮือนน้อยครับ อยู่นำท่งนำท่า ต้นมะกอกกระโดนที่หมดแล้วครับ กอไผ่ กอไผ่ นี่ครับ ไม้สังไฟ ไม้ไผ่บ้านเด้อพี่น้อง ไม้ไผ่ป่า บ่อึดบ่อยากครับ ที่ไฮ่ที่นา โอ้ นี่ครับ ครับ ป่าไผ่เป็นป่าเด้อพี่น้อง ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ นี่ครับ ปีกายไฟไหม้ครับ นี่ครับ กอไผ่กอฟ้าก็ได้ บ่อึดบ่อยากครับ นี่ บรรยากาศครับ โอ้ย ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ อนุรักษ์ไว้เด้อพี่น้อง นี่ครับ กอไผ่ครับ กอไผ่ ไม้กอไผ่ 100 กว่ากอ นี่ครับ บ่อึดไม้ไผ่ก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย ยามกินหน่อมันนี่ก็ครับ นี่ครับ กอไผ่ กอไผ่ ให้ชมบรรยากาศกันสดๆ เลย ต้นไม้ยังมีอยู่เด้อครับ ต้นกล้วยต้นอ้อยนี่ครับ ยาวอาดาดอาดาดไปพุ่นแล้วครับ ยามฝนหน่อไม้ออกนี่บ่ต้องห่วงครับ ผู้ใดมักซื้อมักขายนี่ โอ้ย มีทางขายเด้อพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ร่มรื่นดีขนาดนี้ กกไม้ยางครับ ปลูกไว้ประมาณ 5-6 ปีครับ มันใหญ่แล้ว ร่มรื่นดีขนาดเลย นี่ครับ บรรยากาศ ท้องทุ่งนาอีสานยามแลงๆ ไถกบต่อฟาง ตบซางข้าว กอไผ่เด้อพี่น้องนี่ครับ ป่ากล้วยเด้อพี่น้อง โอ้ กล้วยที่ปลูกไว้ ตอนนี้เหี่ยวเฉาหมดแล้ว ไม่มีน้ำรดมันหน้าแล้ง แต่ว่าพอฮอดหน้าฝนมันก็ฟื้น มันก็ขึ้นมาเด้อครับพี่น้องนี่ครับนี่ มันบ่ตายหรอกครับ ฮอดหน้าแล้งมันก็ขึ้นมาคือเก่าครับ บรรยากาศป่าไผ่ ตามไร่ตามนาครับ ครับ บริเวณนาก็มีส่ำนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ